ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการ วันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงานรื้อถอนตรวจเช็คเพื่อแก้ไขปัญหา ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นนะก็จำนวน สี่ ห้องน้ำนะหน้างานถือโอกาสมาที่อำเภอเมืองจันทบุรี ลูกค้าเลือกใช้ชักโครกของคอตโต้นะสี่เหลี่ยมนะเป็นแบบระบบ wash down สอง ชิ้นใช้น้ำหกลิตรนะฮะโอเคอ่าหลังจากที่เรารื้อชักโครกมานะก็ชัดเจนครับว่าสาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นเนี่ยเกิดจากการเตรียมหน้างานไว้ไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็ไม่มีการแก้ไขหน้างานให้ได้มาตรฐานคืออะไรนี่ดู นี่เห็นไหมฮะเห็นอะไรไหมฮะตัวหน้าแปลนนะครับ หน้าแปลนของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นหน้าแปลนสีเทาๆแล้วก็จะมีตัวขี้ผึ้งสาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นเนี่ยเกิดจากการติดตั้งที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิธีการคืออะไรระยะท่อน้ำทิ้งเดิมเนี่ยมันมากกว่าสามสิบเซนอยู่ที่สี่สิบ ระยะท่อเดิมอยู่ที่สี่สิบเซนพอสี่สิบเซนเนี่ยถ้าเขาวางตรง center ชักโครกมันก็จะห่างผนังอยู่ประมาณสิบเซนเขาเลยใช้วิธีการสไลด์รูเนี่ย ถอยหลังกลับไปที่ สามสิบจุดห้า เซนลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาสไลด์ไปที่สามสิบห้าเซนนะพอสไลด์ไปสามสิบห้าเซนเสร็จเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะมีรูมีช่องว่างเห็นไหม แล้วก็ตัวขี้ผึ้งเนี่ยน่าจะใส่ผิดฝั่งก็คือเอาขี้ผึ้งบาง มาใส่ไว้ข้างบนหรือว่าไม่มีการใส่ขี้ผึ้งเลยนะมันจึงไม่มีประสิทธิภาพในการเชื่อมปิดตัวเชื่อมแล้วไม่มีช่องว่างกลิ่นแก๊สเลยเล็ดลอดแล้วก็กระจายออกมาและที่สำคัญคือ วางเนี่ยเห็นไหมรูตรงเนี้ย มันทำให้มีช่องว่างกลิ่นแก๊สเลยกระจายแล้วที่สำคัญไปยิ่งกว่ากลิ่นกลิ่นเหม็นคือถ้าทำไว้ลักษณะแบบนี้นะใช้วิธีผ่าสไลด์แบบนี้จะสังเกตนะครับว่ารูเนี่ยเห็นไหม เนี่ยปูนเนี่ยมันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วเห็นไหม ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยน้ำนะที่เกิดจากการใช้งานชักโครกมันก็จะซึมผ่านรูคอลิ่งท่อสี่นิ้วซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดพวกนี้ซึมทุกวันทุกวันพอมันอิ่มตัวมันก็จะหยดซึมลงไปชั้นล่าง เป็นสาเหตุทำให้น้ำ หยดรั่วซึมลงไปฝ้าทำให้ฝ้าพังนะคราวนี้นะฮะสิ่งที่เราจะแก้ให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าจบปัญหาแบบนี้ในระยะยาวนะฮะก็คือเราจะทำในวิธีที่เราถนัดเรา ชำนาญที่สุดคือผ่าสกัดพื้นเพิ่มเพื่อใส่ท่อเยื้องพิเศษนะเพื่อให้มันได้ระยะมาตรฐานการติดตั้งที่ สามสิบจุดห้า เซนแล้วก็ ท่อเยื้องเนี่ยนอกเหนือจากการช่วยแก้ไขระยะท่อไม่ได้มาตรฐานแล้วนะมันยังเป็นตัวช่วยเป็นตัวป้องกันนะบังคับให้น้ำมันลงไปในท่อสี่นิ้วเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาน้ำรั่วซึมลงชั้นล่างผ่านรอยผ่ารอยสกัดเดี๋ยวเบื้องต้นเราจะทำการเคลียร์หน้างานและผมจะพามาดูว่า ระยะท่อที่เราทำเนี่ยเราเซตไว้แบบไหนทำยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ครับก็หลังจากรื้อเคลียร์หน้างานนะแล้วก็รู้ปัญหานะเราก็ทำการแก้ไขปัญหาด้วยการ ผ่าสกัดพื้นเพิ่มเพื่อใส่ท่อเยื้องพิเศษจะสังเกตนะครับว่าหน้างานเดิมเนี่ยท่อมันมากกว่าสามสิบเลยใช้วิธีสไลด์ถอยหลังแล้วก็แต่งปูนนี่ เห็นไหมน้ำเนี่ยซึมผ่านพวกนี้เนี่ยนะฮะ ซึมผ่านรูคอลิ่งพวกนี้มันเป็นจุดที่อ่อนที่สุดแล้วของพื้นนะมันก็จะหยดซึมลงไปชั้นล่างคราวนี้นะครับสิ่งที่เราแก้ไขลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าจบปัญหาเรื่องกลิ่นแล้วก็ที่สำคัญ จบปัญหาเรื่องรั่วลงไปชั้นล่างได้แบบถาวรคือใส่ท่อเยื้องตรงนี้จะสังเกตนะครับว่าท่อเยื้องเนี่ยมันสามารถที่จะ หมุนได้สามร้อยแปดสิบองศา เนี่ยหมุนได้สามร้อยแปดสิบองศาแบบนี้นะฮะก็อันนี้เราจะสไลด์ถอยหลังให้มันอยู่ที่ สามสิบจุดห้า เซนลักษณะแบบนี้นะแต่ว่าเราจะต้องทำการผ่าเพื่อฝังตัวนี้ลงไปแล้วก็รอยผ่ารอยสกัดมันก็จะต้องแต่งตัวกันซึมนะ หลักการทำงานก็คือนอกเหนือจากได้ระยะ สามสิบจุดห้า แล้วนะจะสังเกตน้ำทุกหยดนะครับที่เกิดจากการใช้งานชักโครกอันนี้ผมนะไม่ใช่ด้วยไม่ใช่แต่ น้ำที่เกิดจากการใช้งานชักโครกเนี่ย หลักการคือน้ำทุกหยดที่เกิดจากการใช้งานชักโครกจะต้องไหลผ่านท่อตัวนี้แล้วก็ฉลับลงไปที่ท่อสี่นิ้วเท่านั้นนะซึ่งเป็นหลักการที่ดีมากๆช่วยแก้ไขปัญหาได้แบบผมเชื่อว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าช่างที่ทำเนี่ยมีความรู้มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเพราะว่าพลาสติกพวกนี้ มันเกรดเดียวกับท่อ พี วี ซี แต่ว่ามันคนละสีแล้วก็ขนาดมันจะบางกว่านะก็คือเอาง่ายคือเกรดเดียวกันเลย ยู พี วี ซี นี่นะ ยู พี วี ซี นี่ขนาด เจ็ดจุดห้า เซน เดี๋ยวเราจะทำการหาตำแหน่งที่พอดีแล้วก็ทำการผ่าสกัดเดี๋ยวมาดูว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยหน้างานจะเป็นแบบไหนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็หลังจากผ่าสกัดเพื่อที่จะฝังท่อเยื้องตัวนี้เข้าไปเรียบร้อยจะสังเกตนะครับว่าเราจะผ่าลงไปลึกมากๆประมาณเกือบสิบเซนนะเพื่อที่จะฝังท่อตัวนี้ให้มันลงไป เพื่อ เพื่อให้เสมอพื้นกระเบื้องลักษณะแบบนี้นะ แล้วคราวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกคือน้ำทุกหยดเนี่ยมันก็จะไหลซึมผ่าไหลผ่านท่อเยื้องฉลับไปที่ท่อเมนเพราะว่าปลายท่อเยื้องเนี่ยมันจะเสียบเข้าไปเคลียร์ในของท่อ พี วี ซี นะแล้วก็ขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอนคือสำคัญมากคือการ ทำกันซึมตรงรอยผ่ารอยสกัดนะก็เราจะไม่ได้ใช้เป็นปูนนะกรณีที่อยู่ชั้นสองเราใช้เป็นตัวกันซึม แบบแห้งเร็ว water plug ของจระเข้ตัวนี้ ก็คือเป็นการปิดโบก ตรงรอยผ่ารอยสกัดแล้วก็ค่อยใส่ตัวท่อตัวนี้เข้าไปแล้วก็เอาปูนเนี่ยปิดช่องว่างแต่งอีกทีหนึ่งให้เหลือแค่ยางดำๆนะครับ นี่นะเราก็จะแต่งกันซึมไว้แบบนี้รอให้มันแห้งก่อนนะฮะแล้วค่อยเอาท่อตัวนี้เสียบลงไปแล้วก็เขี่ยพื้นล้างพื้นนะครับ ก็หลังจากที่เราฝังท่อทำกันซึมเรียบร้อยนะฮะก็ทำการปิดช่องว่าง ปิดปูนเรียบร้อยก็จะได้หน้างานที่เป็นมาตรฐานลักษณะแบบนี้จะสังเกตนะครับว่ามันจะเหลือแค่รู ดำๆตัวนี้เอาไว้ใส่ตัวประเกนแล้วก็เอาไว้ให้ชักโครกเนี่ยมันเสียบลงไปนะก็มาเช็คระยะนะเราตั้งใจเซตไว้ที่สามสิบสองเซนนะเผื่อให้มันห่างผนังอยู่ประมาณสักหนึ่งถึงสองเซนเพื่อง่ายต่อการล้วงการซ่อม service สายน้ำดีเพราะว่าวาล์วมันจะอยู่หลังชักโครกนะแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งชักโครกก็สิ่งสำคัญสำหรับเดือยเซรามิกที่เป็นแบบเดือยเซรามิกคือนี่ตัว gasket หรือว่าตัวปะเกณฑ์กันกลิ่นกันรั่วซึมนะมีความสำคัญมากๆนะสำหรับงานประกอบติดตั้งชักโครกที่เป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นเพราะมันจะเป็นตัวเชื่อมระหว่าง ท่อหน้าแปลนที่พื้นแบบนี้กับ จานเดือยเซรามิกชักโครกมันจะเป็นตัวปิดช่องว่างแล้วก็มันจะทำให้กลิ่นแก๊สไม่เล็ดลอดกระจายมาเพราะมีตัว ยางมะตอยอยู่นะเป็นตัวปิดช่องมันไว้อยู่นะแล้วก็ขั้นตอนที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือเวลาวางเดือยเซรามิกชักโครกเนี่ยมันจะต้องตรง center ท่อสี่นิ้วหรือว่าตัวตรงกับประเกณฑ์แบบนี้เท่านั้นนะย้ำว่าจะต้องตรงแบบนี้เท่านั้นเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพในการปิดช่องว่างแล้วก็ป้องกันน้ำรั่วซึมขอบโถถ้าวางไม่ตรงมันมีช่องว่างกลิ่นแก๊สก็กระจายออกมาเหมือนเดิมแล้วก็น้ำรั่วเพราะว่าเดือยเซรามิกมันไม่ตรงท่อนะก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละช่างแล้วว่าจะมีเทคนิควิธีการแบบไหนยังไงวางให้มันตรง center นะก็ ใส่แบบนี้เสร็จก็เอาชักโครกวางก็เป็นอันเสร็จสำหรับงานแก้ไขปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นแล้วก็น้ำรั่วซึมลงชั้นล่างที่เกิดจากรอยผ่ารอยสกัดนะครับก็เรียบร้อยสำหรับงานแก้ไขนี้นะก็ทั้งหมดสี่ห้องน้ำดูแล้วน่าจะ ใกล้ๆกันว่าจะต้องทำแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นแบบไหนในต่อไปนะก็เดี๋ยวเราจะวางชักโครกเลยผมจะพามาดูระบบ flush ชำระล้างนะครับ ครับก็หลังจากที่เราประกอบติดตั้งถูกต้องวิธีการทุกอย่างแล้วใส่ตัวประเก็นกันกลิ่นกันรั่วซึมเรียบร้อยวางตรง center เรียบร้อยก็ มามาทดสอบการใช้งานนะว่าลงปกติไหมรั่วซึมหรือไม่เดี๋ยวผมพามาดูระบบ flush ชำระล้างที่เต็มประสิทธิภาพของไซฟอน Wash Down รุ่นนี้กันนะครับ กดแล้วปล่อยมันจะวนก่อนประมาณ สามสี่ รอบค่อยโคลกไปนะฮะ มันจะวนเออก่อน เออเออเออสร้างระบบทอร์นาโดแล้วก็โคลก นี่คือการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพของไซฟอน Wash Down Cotto รุ่นนี้แล้วก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเก็บขอบยาแนวนะก็เป็นการเสร็จสำหรับงานแก้ไขปัญหากลิ่นและที่สำคัญคือมีความแตกต่าง มากๆเวลากด flush ใช้งานก่อนที่เราจะทำการรื้อเนี่ยแก้ไขเนี่ยกด flush ชำระล้างจะเหมือนเสียงฟ้าร้องออกมาจากข้างหลังนะพอเราแก้ไขปิดช่องว่างเสร็จจะมีเสียงแค่น้ำตรงนี้มันไหลลงไปในท่อ แค่นั้นนะก็สามารถที่จะ เชื่อได้ว่ามันจบเรื่องกลิ่นแน่นอนจากความ เขาเรียกว่าจากประสบการณ์ที่เคยทำงานในสายนี้มาก็เสียงก็เป็นตัวฟ้องได้ว่าห้องน้ำมีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นนะครับก็เรียบร้อยสำหรับงานแก้ไขห้องน้ำมีกลิ่นเคสนี้นะครับสวยงามมากครับจบแน่นอน อันนี้ผู้ช่วยช่างนะคุณปุ้ยเดี๋ยวเราจะให้เขาเป็น พนักงานปาดยาแนวฉายาเขาคือ ปุ้ยมือปาด <laughs> ปุ้ยมือปาดยาแนวนะโอเคก็เรียบร้อยสวยงามเดี๋ยวไปอีกสามห้องนะก็สวัสดีครับขอบคุณครับ